นี่วันนี้ได้ทำผมน้องฟอร์ด
มัน
โอเค
หรือว่า ออกหลายคน
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ไม่
ไม่อยู่ในดี
เอาแต่ไม่ต้องหนักมากเพราะพี่ไปประชุมต่อ ไม่ต้องแบบ ผมเอา ส่งก่อนเมื่อวาน
แต่ว่ารีวิวไปแล้วอ่ะ
ก็ว่าหนูเยอะเนาะ วันตกเหรอตก หล่อ
ไม่แย่เนาะ
มาช่วยดูหน่อย
ฟังนะ
ไม่แย่ตานะ
อ่า
ทำเป็นหลอกแต่ที่เสมอไม่ได้ทำเป็น
แผลนะ
แต่ให้แม่ขอแขนคอไม่มีเลยหมดแล้วใช่ไหม
แม่ลงไปข้างล่างแล้วแม่บอกหนูอีกทีสิ
อ้าวเหรอต้องบอกตรงนี้
ใช่
บอกอีกที
บุ้ม
ผมไม่รู้เรื่อง
ยอม
กลัวเลย
เอาเรื่อง
กลัว หนูกลัวเลยหนูกลัวหนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ไปไหน
ฮัลโหลครับ
เขาหนักจะเก็ตหนัก
วันศุกร์ไงวันวันนี้วันนี้วันนี้น่าจะไม่ทัน
สามรอบไปเถอะ
ได้ถึงกี่โมงครับวันนี้ผมอยู่ข้างนอก
ตอนเช้าไม่เคย
น่าจะน่าจะ
หนูอันนี้เก็บไว้ไหนคะมุก
เอ็มเหรอจ๊ะ
เอ็กซ์ แอล ไม่มีโลโก้
อ๋อไว้งั้นแหละ
ดาม
ไม่เอาพี่จะใช้พื้นที่
หรือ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 แค่เป็นสด เดี๋ยวผมต้องถามพี่ก่อนแล้วมีไหมเดี๋ยวผมเราปิดแล้วจะ
กินได้ปะ
กินได้กินเลย
เนี่ย
สวยดีนะ
มึงดูสั่นอะรูปจริงรูปปลอม
หาใคร ไม่มีหรอก
โอ้ยเจ็บ
เที่ยวเพื่อนเที่ยวกับใคร
ถอดตัวหนึ่ง โอ้ย เอาหายใจใส่
ไม่โอเค คืออะไรนะเดี๋ยว
พี่เป็นคนตัวอะไร
เสือร้องไห้
นี่ก็ดูหน้าทั้งวัน
เป็นคนนคร
ไม่ไปทะเบียนบ้านพี่บ้าง ปริ้นมาเลยที่มันเห็นหน้าทะเบียนบ้านนะ หน้าเลขทะเบียนบ้านปริ้นเอาไหมพี่เซ็นเดี๋ยวส่ง
แต่ว่าบ้านแม่น้ำอยู่ ผ่านมาบ้านป้ายอ่ะ
วันนี้ไม่กินแสดงว่าพี่เซนก็ต้องเรียน เอ่อเทพมิตร
บายจ้า
ราราพี่หรอแล้วก็แสดงว่าพี่เจก็ต้องแบบพวกพี่แทนปะ
รู้จักไหม
พี่แกพี่แทนพี่เกเนี่ย
รู้จักไหม
ใช่ไหม
รุ่นเดียวกันเลย
เรียนที่ยายเรียนซีเกมหัวบาง
ใช่แต่ว่ายายเป็นรุ่นน้องพี่นะ
พี่เกมบอก
ส่งมาเลย
พี่นางอีก
ต้องขยับคิ้วอ่ะ
ส่งผมรูปมา
ไม่แก่
เดี๋ยวมันยังเพิ่งยี่สิบเก้าป่ะ
เอา